เกิดเหตุปาระเบิดอีก2ลูกซ้อนถล่มหลังเวทีกปปส.อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเจ็บเพียบนักข่าวสาวโดนด้วยหน่วยพิสูจน์หลักฐานพร้อมหน่วย EOD ลงพื้นที่ตรวจพบเป็นชนิดเดียวกันกับที่ปาใส่ผู้ชุมนุมแถวบรรทัดทอง ชาวนาหลายจังหวัดภาคเหนือยังปิดถนนสาย 117 กดดันรัฐบาลเร่งจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวพร้อมยกระดับการชุมนุมหากยังไม่มีคำตอบ จังหวัดตราดเกิดเหตุชายหนุ่มกำลังนั่งดื่มเหล้างูจงอางยาวกว่า1 เมตรเลื้อยเข้าบ้านใช้ไม้ไล่ตีถูกงูฉกกลับเข้าที่ข้อมืออาการสาหัสหามส่งโรงพยาบาลกลางดึกพระเอกชื่อดังปิ๊กเจษฎาพรผลดีควงภรรยาสาวแถลงข่าวอวดลูกชายคนแรกตั้งชื่อน้องเต้นเพราะพ่อชอบผจญภัยเดินป่า ข่าวใหญ่ในรอบวันพร้อมแขกรับเชิญคนพิเศษร่วมคุยข่าวให้ออกรถกับดีเจเจ๊แหม่มและพิธีกรสาวลูกน้ำปาจรีใน 5 เช้าข่าวใหญ่